สวีดัสสวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งกับ Jason Young Channel นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนแนะนำการเล่นไอริ patch ใหม่ครับที่ rework มามาใหม่นะครับ แล้วก็จะแนะนำไอเทม rune พลังแฝงให้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปเริ่มกันที่ไอเทมกันเลยนะครับผม ไอเทมของไอรินะฮะ เออไอริไอริไอริไหนนี่ไอริ patch ปัจจุบันนะฮะผม ผมจะเล่นประมาณนี้นะ แต่ที่จริงอ่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะ ธนู เพราะว่า Soul Reaver มันโดน nerf แล้วครับผม โดน nerf เรื่องลด cooldown แล้วก็ดูดเลือดนะฮะ Omni Arm ก็เหมือนกัน แต่ว่าเอา Omni Arm มาเพื่อ Omni Arm มันมีไอ้นี่ไง มันเอาดูดเลือดออกก็จริง แต่ว่าด้วยความที่ตัวไอริมันปรับมานะ passive มันมีดูดเลือดอยู่แล้วไง ส่วนลด cooldown มันมีอยู่ ก็ไอเทมก็เป็น Firestorm Bow นะ เปลี่ยนเป็นตีเร็วแทน อ่าแต่ปุ๊บเราเท้ากันซีซีนะ เวลาเราโดน stun อะไรก็ ไม่โดนขัด ไม่โดนขัด โดน stun อะไรมากครับผม ต่อไปก็เป็น Broken Spear นะ เพิ่มความแรงนะ ต่อไปก็เป็น Omni Arm แบบเวลาเราใช้ skill ใช่ไหม patch ปัจจุบันเนี่ยไอเรียมมันจะเหมือนเน้นในการ dash แล้วก็ตี dash แล้วก็ตีนะฮะเราใช้ Omni Arm ก็จะคุ้มนะครับผม เพิ่มความแรงให้ด้วย ต่อไปก็เป็นดาบแดงนะ เพิ่มเพิ่ม damage พลังโจมตีนะผม ยิ่ง damage เยอะ ความแรงในการตี passive เป็น True Damage ก็จะเยอะตามไปด้วยนะฮะ ต่อไปก็เป็นเกาะเกิด หรือใครจะซื้อเคียวไว้สำรองก็ได้ เวลาใช้เกาะเกิดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขายเกาะเกิดทิ้ง ซื้อเคียวนะ โอเค เราไปดูเรื่อง rune กันผม rune ของไอรีผมจะเล่นเป็น สายเจาะเกราะนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเจาะร้อยห้อยคีนะผม ห้อยคีสองเมตร แล้วก็ตรงกลางเป็น Assassinate นะครับผม อันนี้ก็เป็น Dragon Claw เหมือนเราจะเล่น ผมจะเล่นเป็นสายแบบแรงไปเลยอะ ผมจะเน้นแบบตีไวตีไวเฉพาะ item อย่างเดียวก็พอนะฮะ ของ ธนูฟาร์มก็พอ คือมันตีช้าอยู่แล้ว มันก็คงไม่ได้ ตีเร็วอะไรขึ้นมากขนาดนั้นนะเราเน้น damage แบบ burst burst ทีเดียวให้หายไปเลยดีกว่านะ ก็เป็นเจาะร้อย ห้อยคีตรงกลางก็เป็น Assassinate สีเขียวก็เป็น Dragon Claw เหมือนเดิมนะครับผม ไปดูเรื่องพลังแฝงนะฮะ พลังแฝงไอนี้นะครับผม ตรงนี้ ผมจะใช้เป็น Devil Awakening นะ อันนี้ ส่วนสีแดงอันแรก ผมจะใช้เป็น Shadow Blade มันเหมาะกับไอริมากๆ เพราะว่าไอริ จะพุ่งบ่อยๆนะ patch ใหม่จะพุ่งบ่อยมาก ยิ่ง skill โดนดาวกระจายโดนก็มีพุ่ง ulti ใช้ เรียวไอริโนคุนิไอ โนคุริอะไรสักอย่างนั่นแหละ ulti ที่เป็นมังกรโดดขึ้นไปลงมานะ ก็ได้ stack พุ่งได้อีก คือมันเหมาะกันมาก Shadow Blade ฮะ พุ่งสามครั้งก็ได้พลังโจมตีเพิ่มนะผม ส่วนอันนี้ก็เป็น Deadly Claw เพิ่มพลังโจมตีเหมือนเดิม อันนี้ก็ Devil Awakening นะฮะ ส่วนใครจะใช้เป็น Curse of Death ก็ได้นะ เอาไว้ burst ใส่แบบเพิ่ม damage แบบ burst แรงๆไปเลย แต่ผมชอบเล่นเอา Devil มากกว่าเวลาเรา ใช้ดาวกระจาย dash เข้าไป ulti ใช่ไหม ใช้ ulti เสร็จปุ๊บ skill หนึ่งกับ skill สองมันก็ cooldown เสร็จใช้ได้ต่อนะฮะ ส่วนสีฟ้าผมก็ใช้เป็น Recovery Plus นะ อันนี้ใช้เป็น Gunslinger เพิ่ม damage นะผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ item rune พลังแฝงของไอริ patch ใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผม โอเคครับ เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนไอริที่ rework มาใหม่นะฮะ บอกว่า บอกได้เลยว่าโหดมากนะฮะ สำหรับ patch ใหม่นี้ passive ของไอริเปลี่ยนไปนะ จากปกติที่ ตีแล้วลด cooldown ท่าหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบว่าตีครบสี่ครั้ง ก็จะเป็น True Damage นะครับผม แล้วก็ถ้าเราใช้ skill สอง โดนฮีโร่ ไม่ไม่รวม creep นะ โดนฮีโร่นะ ก็จะตีติด passive เลย ตีเป็น True Damage เลยนะ แล้วก็ skill หนึ่ง ก็สามารถ ใช้เก็บ stack ในการโดดได้นะผม ulti ก็สามารถโดดได้สองครั้ง ซึ่ง combo ไอริ สามารถพุ่งได้ถึง แปด ครั้งเลยนะฮะ พุ่งและตี พุ่งและตีนี่คือแบบ แรงมากนะ เป็น True Damage ฮะ skill หนึ่งสามารถเก็บ stack ได้สองครั้ง แต่ครั้งที่หนึ่งถ้าปาโดนฮีโร่นะฮะ ก็จะโดดได้หนึ่งครั้ง ปาครั้งที่สองก็ได้สองครั้ง และรวมกับ skill สองสามารถโดดได้หนึ่งครั้งด้วยก็เป็นสามครั้งนะฮะ แล้วก็ ulti ulti ขึ้นไปลงมาก็ สามารถเก็บ stack ได้เลยสองครั้งนะ สามารถพุ่งได้สองครั้ง แบบ combo แป๊บเดียวนี่คือแปดครั้งนี่คือแรงมาก แต่มันค่อนข้างที่จะยากทำยากนะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้าหก ครั้งอะที่จะพุ่ง ที่จะทำ combo ใส่ฮีโร่หนึ่งคนได้นะ ต้นเกมแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะผม ที่จริงที่ผมบอกไว้ตอนต้นเกม ที่จริงไอรี่ผมต้องเล่นสายไอ้นี่นะ สายธนูฟาร์มนะ แต่เกมนี้เหมือนผมไม่ได้ set item อะไรมั้ง ไปออก Soul Reaver ก็โอเค Soul Reaver ก็ Soul Reaver เลยนะฮะ ฝั่งเขาเป็นไอริเหมือนกัน อันนี้ผมมารีวิวในโหมดธรรมดาเนาะ จะได้ไม่ต้องตึงมากเกินไป ใน rank บางตานี่เขาก็แบนนะฮะ พูดเรามาพูดถึงเรื่อง passive กันเถอะ passive คือเป็นการตีครบสี่ครั้งติด true damage ใช่ไหม ฝั่งศัตรูที่โดนตีนะ ก็จะติด slow ส่วนเราก็จะดูดเลือดด้วยนะ ส่วน skill หนึ่งเป็นการปาไปแล้วทำให้มันเหมือนปาช้าลงนะ แล้ว patch นี้ก็ตีการโจมตี Attack Speed มันดูตีช้าลงด้วย แต่มันเหมือนมาเน้นแรงมากกว่าไง skill หนึ่งเป็นการปาไปถ้าโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะ เราก็จะวิ่งเร็วขึ้น แล้วศัตรูที่โดนปาดาวกระจายใส่นะจะจะ knock up นานขึ้นด้วยนะ ประมาณหนึ่งวิป่ะ ไม่แน่ ผมไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่านานขึ้นอ่ะ อืม คือทุก skill จะเป็นการเก็บ stack แต่ที่มันจะได้ passive เลยก็คือเฉพาะ skill สองอย่างเดียวนะฮะ ส่วน skill หนึ่งหรือ ulti มันจะได้ passive จากการโดดเท่านั้นนะ การพุ่ง patch นี้มันเน้นพุ่งและตีพุ่งและตีนะ มันจะติด True Damage มันจะแรง ยิ่งเราออก item build item เป็น damage ของเพิ่มพลังโจมตีเยอะๆ มันก็จะยิ่งติด True Damage เยอะนะฮะ ส่วนคือด้วยความที่ไอรี patch นี้เจาะเกราะมันไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็มันจะไม่ค่อยติดคีย์ด้วยนะ ถ้ามันตีตีเป็น True Damage อะมันไม่มีทางเป็นตีตีติดคีย์ขาวเหมือนไฮยาเตะได้นะ ดึงเล่น ถ้าจะเล่นแบบ rune คีหรืออะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำนะ เน้นแบบ เน้นสายแบบเพิ่มพลังโจมตีมากกว่า rune เพิ่มพลังโจมตีมากกว่าพวก Onslaught พวก Assassinate อะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็เป็นสปิริตก็ได้นะ เน้นตีเร็วขึ้นเพราะไอริมันก็ตีช้าเนาะ patch นี้ มันจะค่อนข้างต่างกับไอริ patch ก่อนหน้านี้นะ ไอริ patch ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบเหมือนเล่นเติมไฟเนี่ย เน้นเติมไฟนะ แต่ patch นี้มันเหมือนเน้นไล่ฆ่ามากกว่า patch ที่แล้วมันเป็นแบบ dash แบบเข้ามาเติมไฟในวงไฟ dash เข้ามาสามที ulti แล้วก็ช่วยเพื่อนแล้วก็ออก แล้วก็แยกดันนะ แต่อันนี้เหมือนเปลี่ยนไปเลยเหมือนไอริให้กลายเป็น assassin มากขึ้นนะไม่ใช่ fighter นะ เน้นไล่ฆ่ามากกว่า มันจะค่อนข้างจะถึกนะ patch เนี้ยไอริด้วยความที่มัน dash แล้วมันเข้าไปฟันเป็น true damage แล้วมันดูดเลือดด้วยไง ด้วยความที่มันดูดเลือดด้วยนี่แหละ ยิ่งพลังโจมตีเยอะมันยิ่งดูดเลือดแดง ยิ่งเราแบบปา skill โดนบ่อย ก็ยิ่งได้ dash บ่อยอ่ะ อืม คือถ้าไอริ patch นี้นะคือถ้าใครปาดาวกระจายไม่โดนนี่คือจบเลยนะ บอกเลยว่า คือจะเข้า teamfight ก็คือ ค่อนข้างจะยากนะ ถ้าปาดาวกระจายไม่โดน มันจะไม่มี stack ในการพุ่งไปตีไง แต่มันดีตรงที่ว่า ulti สามารถ ต่อให้ ulti ไม่โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะ มันก็ยังมี stack ในการพุ่งต่อนะ พุ่งได้นะ ก็ยังเป็นสอง stack เหมือนเดิม มันทำให้ไอริมันพิ้วขึ้นอ่ะ อืม มันพิ้วขึ้นแต่แค่มันข้อเสียคือข้อเสียมันตีช้าแค่นั้นแหละ แต่มันได้เรื่อง damage ไง ก็แลกๆกันไปนะ แต่ต้นเกมใช่ว่ามันปรับมาอย่างนี้ใช่ว่ามันจะมี damage นะต้นเกมนะ มันก็ไอริก็ต้องเป็นตัวที่ต้องการของเหมือนกันนะ เราก็ต้องฟาร์มไปก่อนต้นเกม ไม่ใช่ไปบวกกับเขาแบบ มันไม่มี damage แน่นอนนะต้นเกม ต้องมี item เพิ่ม เพิ่ม damage เพิ่มให้มัน true damage มันแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ late game แม่ง true damage ก็เกือบพันสองพันเลยนะ ถ้า dash โดนสี่ห้าครั้งนี่คือแบบ เกือบหมื่นนะ damage แรงมากนะ true damage หมื่นนึงนี่คือแบบไม่มีอะไรมาหักล้างได้ คือฟันเข้าเนื้อเต็มๆอะ tank tank ก็เจ็บนะ โดน true damage เพราะเกาะมันไม่สนเกาะอยู่แล้วไง true damage มันฟันเข้าเนื้อเนื้อเลยอะต้นเกมแล้วก็ kill ไปสี่ตัวแล้วนะ เกือบเจ็ดนาที อันนี้เหมือนผมเล่นแบบ เล่นได้แค่ อันนี้ตายที่สองไงมั้ง ก็เลยเอาเจาะเกาะมาก่อน แต่จริงๆเน้นดาบแดงอะไรพวกเนี้ย ไอ้นั่นก็ดีนะ ไอ item ตัดเลือดอันใหม่อ่ะ มันบวก damage เยอะเหมือนกันฮะ จังหวะนี้เหมือนดักไล่ฆ่าได้นะ ดูดิ แรงมากเลย true damage แรงมากนะ สไลด์ตีแล้วสไลด์ตีเนี่ย คือ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องฟันเร็วขนาดนั้นก็ได้นะ ดูดิ หาย อันนี้เหมือน มันเป็นพุ่มหากินอยู่แล้วอะเราคิดว่า ส่วนใหญ่คนเขาชอบมา warp หลัง ไม่หลังป้อมก็พุ่มนี้ไง แล้วก็ลองปาดาวกระจายเข้าไปดู โดดเข้าไปเรียบร้อย แต่ Assassin patch นี้มันค่อนข้าง มันจะอ่อนเนาะ มันจะเก่งพวก mage ก็เก่งขึ้นมา carry ก็เก่งขึ้นมา แทงก็เก่งขึ้นมา ถ้าไม่มีไฮยาเตะนะ เคยไฮยาเตะมัน มันเป็น true damage อะมัน มันละลายแทงได้อยู่แล้วอะ คือถ้าแบนได้ก็แบนนะไฮยาเตะนะ ไม่มีไฮยาเตะแทงจะเก่งขึ้นมาก จะอึดขึ้นเยอะ เพราะว่าด้วยความที่ ไอเทมดูดเลือดกับไอเทมตัดเลือดมัน โดน nerf นะผม ตัวริเวอร์อย่างงี้ ไม่มีดูดเลือดนะ Omni Arm ก็ไม่มีดูดเลือด คือทำให้ fighter assassin หลายๆคนที่ต้องออก Omni Arm ต้องไปเปลี่ยน เผื่ออาจจะออกไปออกดู ดูดเลือดอย่างดาบเดอะบีทก็ได้นะ ผมเห็นเล่นบางตาเขาก็มีคนออกนะฮะ อันนี้เหมือนผม dash ผิดมั้ง <laughs> dash สไลด์กลับมาเฉยเลย ถ้า dash กลับไปหาเขาน่าจะได้ kill เนี่ยฟอร์เรนสู้เราไม่ได้เลยอะไอริปรับ patch มา มันทำให้ ใครที่มันจะหนึ่งหนึ่งกับไอริอะมันค่อนข้างจะสู้ยากเพราะมันถ้ามันมี ป่าดาวกระจายโดนอะ dash แล้วตี dash แล้วตีมันก็เหมือนมันจะหลบหลบ skill ได้ไง ถ้าดาวกระจายโดนแบบโดนฝั่งศัตรูโดนห้าคนก็สามารถโดดได้ห้าทีเลยนะคือแบบ พุ่งไปพุ่งไปพุ่งมาพุ่งไปพุ่งมาอย่างเงี้ย คือมันป่วนอะ แล้วมันพุ่งไปก็ตีดูดเลือดพุ่งไปก็ตีดูดเลือดติด true damage อีกแรงด้วยทั้งแรงทั้งได้ดูดเลือดด้วย อันนี้ก็เกม เก้านาทีครึ่งนะก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะ น่าจะจบประมาณสิบ สิบกว่านาทีป่ะสิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละ ไม่แน่ใจนะ rune ที่ผมจะใช้ก็เป็นเอ้ยพลังแฝงใช้ก็เป็น Devil Awakening นะซึ่งมันใช้ Devil Awakening มันก็เหมาะกับใช้กับไอริตั้งแต่ patch ก่อนหน้านี้อีกนะ คือด้วยความที่มันพุ่งใช้ skill หนึ่งใช้ skill สองก่อน ulti ใช่ไหมล่ะ พอใช้ skill หนึ่ง skill สองก่อน ulti มันก็ทำให้ skill หนึ่ง skill สอง มัน พอใช้ ulti เสร็จปุ๊บ skill หนึ่ง skill สองก็รีแล้วก็ใช้ได้ต่อเหมือนเดิมเหมือนเข้าได้แล้วก็ออกได้ อันนี้เข้าไป ulti ดูแรงมากเลยดูฟันหาย ตีตีหายฮะ มันเหมือนค่อนข้างจะอึดด้วยนะแบบนี้ มันมีดูดเลือดไง นี่อันนี้ true damage ก็พันกว่านะ พันสอง ถ้าผมเล่นไอริต่อจากนี้อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ไปเน้นทางเจาะเกาะเลยนะ อันนี้ผมลองเอามาเล่นก่อนแบบลอง set item สาย burst damage แบบปกติก่อนนะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าเล่นให้ work จริงๆนะ เป็นเน้นออกของพลังโจมตีดีกว่าฮะ ไม่ต้องออกเจาะเกาะเลยก็ได้ก็เพราะยังไงมันตีเป็น true damage อยู่แล้วอะไปเน้นออกเพิ่ม damage เพื่อเพื่อให้มันตี true damage แบบแรงขึ้นดีกว่านะ ยิ่ง true damage เยอะก็พลังโจมตีเยอะ true damage เยอะเราก็ดูดเลือดเยอะด้วยเวลา teamfight ก็ fight ได้นานนะ คือแล้ว Omni Arm มันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น ดูดเลือดก็ไม่มีด้วย Omni Arm เหมือนเอาออกออกมาให้มันแบบได้ stack อย่างอื่นมากกว่า ส่วน Broken นี่คือตัดไปเลยนะ มันมันเป็นเจาะเกาะไง ไอ้ Broken มูลาพวกนี้มันเป็นเจาะเกาะด้วยความ มันเป็น true damage อยู่แล้วไอริมันก็ไม่สำคัญนะ คือยังไง true damage มันตีเข้าเนื้อเนื้ออยู่แล้ว นี่ true damage พันสี่นะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผม คือถ้าใน rank ถ้าเกิดเราไม่เล่น เราก็พยายามแบนไปแบนได้ก็แบนนะ คือมันค่อนค่อนข้างจะเก่งนะไอริมันค่อนข้างจะพิ้วมัน มันพุ่งได้เยอะ teamfight ก็เก่ง ถ้ามีของ late game มันจะโหดมากเลยนะ มีของเพิ่ม damage เยอะๆ late game มันฟัน true damage สองพวกบาง mage carry สองสามตัวนี้คือเอ้ยบางๆ พวกบางๆอ่ะ mage carry ฟันสองสามทีก็หายแล้วมันได้มันเป็น true damage อ่ะ ulti ก็ได้ stack พุ่งสองที skill หนึ่งถ้าปาโดนก็พุ่งได้อีก พุ่งได้รัวๆไอริคือมันค่อนข้างจะ โอ พี นะ patch นี้นะ ก็น่าจะจบแล้วเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะผม นี่ก็วาร์ปโชว์ไปนะคนเดียวนะ เพื่อนเข้าไปตายในบอลหมด ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับไอดีเนาะ ค่อนข้างจะ โอ พี เลย ตีติด true damage ขี้ขาวรัวๆนะ เน้นย้ำนะ patch นี้นะ เล่นไอดีนะ ต้อง dash แล้วตี dash แล้วตีนะ มันจะทำให้ true damage ตีติด true damage รัวๆ มันก็จะแรงขึ้นนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม